มันจะมีวิธีการแค่วอร์มขาพี่
ย่อเข่าเฉยๆ
วันนี้มากับพี่โจนะครับ JoeyBoy มาลองล้อเดียวลองไป 5 นาทีเล่นเป็นเฉยเลยโคตรโหด
ระดับนี้แล้ว
เล่น
จริงๆอ่ะวิธีการเลี้ยวมันมีอีกวิธีคือพี่ใช้ตะแคงฝ่าเท้า พี่จะไปซ้ายพี่ตะแคงฝ่าเท้าซ้ายมันเหมือนเป็นการกดน้ำหนักลงซ้าย
อ่า อ่าเข้าใจแล้ว โอเค
ตะแคงฝ่าเท้าขวามันเป็นการลงขวา
พี่ไปขโมยรถนนท์มาขี่
อ่าเห็นไหมครับ
อ่า ได้
อ่าเนี่ย
แต่ถ้าไปทางโล่งๆก็ไปเรื่อย
โห
ไปเรื่อยๆครับหายใจเข้าลึกๆอย่าเกร็งพี่
โคตรโหด
ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่เกร็งหรือตื่นเต้นอ่ะอะดรีนาลีนมันหลั่งมันจะทำให้เราควบคุมไม่อยู่แต่ถ้าพี่หายใจแบบ
ๆเราจะ adjust มันขามัน
ตีตั้งแต่ห้าขวบจนถึงเจ็ดสิบห้าขวบไหว
โอ้เจ๋ง เดี๋ยวเจอกันใน เดี๋ยวเจอกันในเพจ
เออ
ไม่ตายหาแล้วกันเนี่ยไหนๆเขา
เออ
ผมว่าไม่ได้แน่เลย
คือพี่พี่ต้องให้เหมือนพี่เล่นสเก็ตเหมือนพี่เล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะถ่ายไปข้างหน้าก่อน
นี่ป่ะ นี่ป่ะ
อ่าเอาก้าวขึ้นก้าวเบาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่าแตะแรงสำหรับมือใหม่ติดเจอพวกนี้พี่ก็ติดเครื่องไว้
โอ้ยมีคนทำลายสถิตินนท์นนท์มันสามชั่วโมง พี่สิบห้านาทีเว้ย
โหดจริง รู้สึกไงบ้างครับพี่โจ
โอ้โหโคตรสนุกเลยครับ อยากเล่นมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้ไปหาที่ไหน
โอ้สุดยอด
ก็จริงๆพี่ก็เจอผมที่ผมเจอผมที่พอมนาดนะพี่
โอ้โหวันนี้เจอแก๊งใหญ่เลยแจ๋วมากเลยครับ
ใช่
ขอบคุณมากมากๆเลย
เพราะผมก็จะไปเล่นเซิร์ฟหลายที่
เชิญเชิญสมาชิกเข้ามาในกลุ่มผมได้นะครับ ล้มไม่เลิกครับ
อ๋ออยู่แล้วพี่คือจริงๆอ่ะมีอยู่แล้วพี่
อยู่ครับอยู่ในกลุ่มครับ
ทุกประเภทเอามาโพสต์รวมๆกันเราอยู่รวมๆกันได้
ก็คือ ก็พี่.